Mine Sport อี วี Concept สปอร์ตไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างโดยฝีมือคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับยุคปัจจุบันนั้นค่อนข้างแน่ชัดแล้วว่าอุตสาหกรรมยานยนต์จะเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานขับเคลื่อนโดยไฟฟ้าเร็วขึ้น บริษัทชั้นนำทั่วโลกต่างทยอยเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าของตัวเอง ทั้งที่เป็นรถโปรดักชันสำหรับจำหน่ายจริง และรถยนต์รุ่นต้นแบบที่จะผลิตในเร็วๆนี้ โดยเฉพาะประเทศจีนที่มีอัตราการเติบโตด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าอย่างมาก และเป็นหนึ่งชาติที่มีแนวโน้มเข้าตีตลาดไทยมากที่สุด แล้วประเทศไทยของเราล่ะ มีรถไฟฟ้ากับเขาบ้างหรือเปล่า หากจะบอกว่ามีก็ไม่เชิง หรือหากบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่ซะทีเดียวครับ พอหากย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่งาน Motor Show บริษัท Mine Mobility Research จำกัด ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทลูกของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน หรือ อี เอ ได้นำรถยนต์ไฟฟ้าล้วนของตัวเองมาโชว์ในงาน โดยประกอบไปด้วยรถยนต์ทั้งหมด สาม รุ่นได้แก่ Citiy อี วี Concept เอ็ม พี วี อี วี Concept และ Sport อี วี Concept โดยรถยนต์ไฟฟ้าทั้ง สาม รุ่นนั้นถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือคนไทย โดยใช้ชิ้นส่วนประกอบภายในประเทศทั้งหมด ยกเว้นมอเตอร์ไฟฟ้าที่นำเข้าจากประเทศไต้หวัน โดยความน่าสนใจนั้นอยู่ที่เจ้า Sport อี วี Concept ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนตัวถังสไตล์สปอร์ต สอง ประตู ซึ่งการออกแบบภายนอกนั้นมีเส้นสายที่เว้าโค้งเป็นส่วนใหญ่ มิติตัวถังของรถนั้นมีความยาว สี่พันสามร้อย มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อที่ สองพันห้าร้อย มิลลิเมตร ช่วงล่างของรถนั้นด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut และ Multi-Link ด้านหลัง ติดตั้งล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว พร้อมยาง สองห้าห้าทับสามสิบ สรุปโดยรวมภายนอกของรถนั้นต้องขอบอกตามตรงว่า แม้จะเป็นรถสไตล์สปอร์ต แต่งานประกอบนั้นยังดูไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นัก ซึ่งเราก็ขอเอาใจช่วยทีมพัฒนาของไทยสำหรับการพัฒนาต่อไปครับ และในส่วนของระบบขับเคลื่อนนั้น ตัวรถมาพร้อมกับมอเตอร์กำลังสูงขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน แปด วินาที ทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พลังงานทั้งหมดถูกปล่อยจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดความจุ สี่สิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่สามารถพารถไปได้ไกลราว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง สำหรับข้อมูลการรีชาร์จพลังงานนั้นจะใช้เวลาประมาณ หกสิบ นาทีในการชาร์จไฟจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อชาร์จกับไฟบ้าน เอ ซี ทั่วไป และใช้เวลา ยี่สิบ นาทีสำหรับการชาร์จไฟจาก ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อชาร์จกับสถานี Quick Charge แต่ก็ไม่ได้มีข้อมูลนะครับว่าต้องชาร์จกับสถานีชาร์จที่ให้กำลังไฟเท่าไหร่ และสำหรับ Mine Mobility นั้นก็นับว่าเข้าสู่ปีที่ สี่ แล้ว นับตั้งแต่เปิดตัวรถยนต์รุ่นต้นแบบสู่สาธารณชน แต่ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่ารถเวอร์ชันจริงนั้นจะถูกส่งมอบเมื่อไหร่ โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่น mine spa วัน มีการจองโดยสหกรณ์เครดิตยูเนียนสุวรรณภูมิพัฒนามากกว่า สี่พัน คัน แต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีข่าวความคืบหน้าอะไรนัก แต่อย่างไรก็ตามก็ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทย ที่มีการพัฒนาและต่อยอดจนสามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาเป็นผลสำเร็จ แม้จะยังคงเป็นรุ่นต้นแบบ และเทคโนโลยีหลายๆอย่างจะไม่ได้สูงอย่างเทสลาหรือค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนก็ตาม แต่ผมเชื่อว่าหากไม่หยุดนิ่ง การพัฒนาจะเดินหน้าไปได้มากกว่านี้อย่างแน่นอน เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าสัญชาติไทยคันนี้ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ